สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูเจ้าแคทเทอร์พิลล่า สามสองศูนย์ ดี ทู กรองเล็กครับนะ โอ้งานขยายถนน <laughs> มีฮิตาชิด้วยครับนะ ฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ สองร้อยขีดหนึ่ง โอ้ เจ้าแคทเทอร์พิลล่า สามสองศูนย์ ดี ทู ทีมงานสีประโคนชัยครับนะ ตอนนี้น่าจะตัวเก่าที่มีมี ดี ทู อยู่ ดี ทู น่าจะสองคันครับนะ นะครับแล้วก็ ดี จี ซี แล้วก็มีตัว C ครับตัว C สามคันโอ้ มี B มี วี หนึ่ง วี สอง ครับนะ สภาพยังกิ๊กครับนะช่วงล่างเต็ม โอ้โซ่ไม่หมดเลย นี่ครับกรองเล็ก ใช้เครื่องหกสูบนะครับนะ บุ้งกีหนึ่งคิวพี่น้องนะ ห้าฟัน บุ้งกีสวยมากครับนะ บูมามเสริมแผ่นเหล็กพิเศษ กระบอกดำ ร้อยสามสิบเก้าแรงม้าครับยี่สิบเอ็ดตันกับเจ็ดร้อยกิโลน้ำหนักปฏิบัติการ ใบแท็กแปดสิบเซน roller เจ็ดตัว carrier สองตัวครับนะ อ่ะ แอบอยู่ใต้ข้างต้นไม้หน่อย โอ้ เดี๋ยวจะเดินมาครับนะ ใช้เครื่องยนต์ tier สองครับนะ รหัส ซี เจ็ดจุดหนึ่ง tier สอง อ่า ร้อยสามสิบเก้าแรงม้าวัดรอบเครื่องอยู่ที่ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ครับนะแคท สามสองศูนย์ ดี ทู โอ้ช่วงล่างเอวยังไม่มีเยิ้มครับนะ โน่นครับโอ้มีรถมอเตอร์เกรดด้วย สี่สิบ จี หรือ สี่สิบ เค ต้องไปดูกันครับนะ ขยายไหลทางครับ แกะส่วนใหญ่ หลายปีครับนะโอ้ รถพ่วงพี่น้องเอ้ยลบก่อน แบกมันไปไหนไม่รู้ครับนะ โอ้บึกบึนดีครับนะ เจาะแข็งได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนิวตันครับนะ โอ้คันนี้ อาจจะมีสนิมนะครับ มีขูดหน่อย เดี๋ยวพาไปดูอีก มุมหนึ่งครับนะ โอ้ร้อยสี่สิบ จี ครับนะ ดูกันใกล้ๆ กี่ชั่วโมงแล้วลูกพี่ คันเนี้ย สี่พัน โอ้ยกระปืออยู่นู่น จับกบจับอึ่งอยู่นี่ฝนตกอยู่ โอ้เร็วดี มาไม่ทันโนตีป่า โอ้โอเคขอบคุณครับ สี่พันอ่ะ รถเพิ่งสี่พัน ชั่วโมงพี่น้อง ไอ้ยะ รถเพิ่งสองปีเองได้นี่ พี่น้อง ผมก็นึกว่าหลายปีกระบอกดำประกอบ หรือว่า ผลิตผลิตเมือง เมืองจีนนะครับนะ ดูแลโดยฝรั่งและญี่ปุ่นแคทเทอร์บิล่า โอ้มีท่อระบายด้วยตรงนี้โอ้เห็ดจังไดได้อวันนี้ อ่า สามสองศูนย์ ดี ทู ถือว่าคนใช้เยอะครับนะ มีมีทุกอำเภอครับมีทุกอำเภอทั่วทั่วประเทศ เฉลี่ยนะ มีทุกจังหวัดครับนะ จังหวัดหนึ่งนี่เป็นสิบคันนะครับนะเจ้า ดี ทู เนี่ย ปัจจุบันไม่น่าจะมีสต็อกครับนะใหม่ๆแต่ว่าเก่า เก่าไทยมีอยู่ครับนะ อยู่ประมาณสองล้านกว่าครับนะ แม่ฟันยัง ห้าฟันครับนะ โอ้รถกระไลเดี๋ยววันนี้ยานนี่ไม่ต้องยานนี่นี่ อืม คันคอคันคอ วันนี้วันศุกร์ครับวันศุกร์ทั้งวันครับนะ ชาติ เจริญทรัพย์จะไปเล็กพริกขี้หนูเล็กพริกขี้หนูกำลัง เล่นบอ ขุดดินอยู่ครับนะ ถมที่อยู่ มาเจอดีทูก็เอาหน่อยครับนะ ต้อง ต้องระวังหน่อยครับนะ รถเยอะ เดี๋ยว ไม่เป็นไรครับพี่น้องนะ เดี๋ยวถนนเขาจะปูใหม่ครับนะ เดี๋ยวเขาจะปูใหม่เลยตรงนี้ครับนะ ก็เดินเดินได้ครับเดินได้ เอา โบกให้รถไปครับนะ เพราะว่าถนนนี่น่าจะ อาจจะเคลือบใหม่มั้งครับนะ โอ้ สี่พันชั่วโมงก็ถือว่า รถเพิ่งสองปี สมพอโซ่อยู่เต็มครับนะ โอ้ต้นกล้ามปูครับนี่ อุ้ยปลาหลายเถอะ อ่ะ <laughs> วันก่อนพี่น้องวันก่อน พี ซี เจ็ดสิบมาขุดให้ครับนี่นะครับ นี่ครับ พี ซี เจ็ดสิบขุดบ่อตรงนี้แหละอุ้ยแกเลี้ยงปลา ปลาหยังขึ้นมาหลายคักแต่เดี๋ยวพาไปดูครับนะ เป็นไรนาสวนผสม เออทำคือครับทำคือ มีอ้อยมีกล้วยมี อ่า โอ้เยอะแยะนะครับนะ โอ้มะม่วงดกเลยตรงนั้น แคทน่าจะใช้ปั๊มเยอรมนีครับนะ <laughs> ปั๊มแคทนะครับนะ อ่ะ โอ้แกจะไล่อะไรตรงนี้ เอาไว้ <laughs> เอาไว้ เอาโอ้ลืม <laughs> ลืมให้ล้วงครับนะ โอ้ลืมให้ล้วงไว้ ต้นกล้ามปูนี่สวยครับนะ เอาเป็นไม้ประดับได้ครับนะ โอ้แกจะเดินลงมา ลงมาตรงนี้ครับนะ เพื่อจะทำดินให้ได้องศาแล้วก็บดอัดครับนะ ปัจจุบันก็เป็นรุ่นพี่ครับนะถ้ารุ่นน้องก็ Next Gen นะครับนะ Next Gen Next Gen นี่เครื่องยนต์ tier สามนู่นครับนะ อ่า ไปเรื่อยๆครับนะ สามสองศูนย์ ดี ดี ทู แม่ ดี สองเลยนะ โอ้ราคาเนี่ย ผ่อนเสร็จเนี่ยเหยียบห้าล้านนะครับนะ สมัยก่อน นะครับ แต่ปัจจุบันรถขุดก็ตามเศรษฐกิจครับนะ มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ รถขุดเข้ามาเยอะครับนะ ค่ายไหนที่ ขายแพงๆก็จะ ต้องปรับราคาใหม่ครับนะ อาจจะไปยากครับนะ เพราะว่าทะลักมาจาก Made in China มาเยอะครับนะ มีตัวเลือกให้ เยอะครับนะสมัยก่อนมีมาเยอะมีแคทเทอร์พิล่ามีโคมัสุมีโกเบนะครับ อ่า สี่ห้าค่ายครับนะโอ้ยขายดิบขายดี รวยไปหมดแล้วครับนะผู้หลักผู้ใหญ่ <laughs> แต่ปัจจุบันโอ้เป็นยี่สิบค่ายครับนะ งั้นน้องคู่แข่งก็เยอะครับนะ ต้องปรับกลยุทธ์ในการขาย ลดดอกเบี้ยดาวถูกผ่อนนาน สมัยก่อนนี่ผ่อนกันลำบากครับนะรถขุดโอ้ยบานๆนี่ซื้อบ่ได้เด้ นะครับคันบ่มีหจกมีบริษัทนี่ คันบ่ได้เป็นอันผู้หลักผู้ใหญ่นี่ก็ซื้อยากเด้นะครับนะ นะครับแต่ปัจจุบันก็ ให้โอกาสนะครับนะ ที่จริงคนแบบบ้านๆเนี่ยโอ้เขาผ่อนดีนะ สนใจเข้าดูได้ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ครับงานขยายไหลทางครับนะ ขยายถนน อ่ะแกจะลงแล้วตรงนี้ ฝีมือคนขับโอ้บริษัทเอ็มร้อยให้เลยนี่ เป็นจังไหนล่ะบัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนครับนะมีกี่คน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ห้าหกคนครับนะ เดี๋ยวซื้อสปอนเซอร์ให้ก่อนอ่ะ สนใจเข้าดูได้ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์นะครับ จบด้วยเจ้า Caterpillar สามสองศูนย์ ดี ทู ยี่สิบเอ็ด ตันกับเจ็ดร้อยกิโลครับน้ำหนักปฏิบัติการ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าแรงม้าครับนะ ใบแท็กเจ็ดแปดสิบเซนนะครับ roller เจ็ดตัว carrier สองตัวบุงกีอยู่ที่หนึ่งคิวห้าฟัน อุ้มอาร์มเสริมแผ่นเหล็กวิเศษนะครับนะ เครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบ Direct Injection นะครับนะ ซี เจ็ดจุดหนึ่ง ลองดูได้ครับนะถ้าอยากได้ก็ลองดูก็ search หาครับมือสองมีขายแต่มือใหม่ต้องถาม Cat Metro Metro Cat ครับนะ หรือว่าสอบถามชาติ เจริญทรัพย์ก็ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง หรือว่าเข้าไปดูการทำงานก็ที่ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์และเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck ครับนะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ